เรานะคะจะใช้หนังสือ Workbook นะคะ เด็กๆนะคะ Open the book to page 37 เด็กๆเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 37 นะคะ Lesson 14 บทเรียนที่ 14 นะคะ เราจะยังอยู่ที่บทนี้นะคะ What is this นะคะ แปลว่านี่คืออะไรนะคะ Ask and answer ถามและตอบนะคะ ประโยคคำถามนะคะ เราจะถามว่า What is this นะคะ แปลว่านี่คืออะไร เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ What is this อีกหนึ่งครั้งค่ะ What is this? Very good. เมื่อมีประโยคคำถามแล้วก็จะต้องมีประโยคคำตอบตามมานะคะคำตอบก็คือ It is a จุดแปลว่ามันคือนะคะ มาดู exercise ที่ 31 กันเลยค่ะคำสั่งเขาบอกว่า ตอบคำถามตามตัวอย่าง มาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นรูปในหนังสือไหมคะ มันก็คือรูปประตูนั่นเองนะคะ ประตูนะคะ เราก็จะถามคำถามว่า What is this นะคะ What is this? นี่คืออะไร It is a door. It is a door. นี่มันคือประตูนะคะ นี่ก็คือคำตอบข้างบน What is this เป็นคำถาม นี่คืออะไร คำตอบข้างล่าง It is a door. นี่คือมันคือประตูนะคะ เป็นคำตอบ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะเด็กๆเห็นรูปโต๊ะไหมคะ โต๊ะในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า table ใช่ไหมคะคำถาม What is this? It is จุดๆตอบว่าอะไรดีคะเด็กๆ A table, right? Very good. เด็กๆเขียนลงไปในหนังสือได้เลยนะคะ Number two.
What is this? ภาษาไทยมันก็คือหน้าต่างใช่ไหมคะ แล้วภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร It is จุดๆมันคือหน้าต่าง หน้าต่างภาษาอังกฤษก็คือคำว่า a window, a window. Next, what is this? ยางลบใช่ไหมคะ It is จุดๆยางลบภาษาอังกฤษก็คือคำว่า a rubber, a rubber. Next, number 4. What is this? นี่คืออะไร คืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ นี่ก็คือเก้าอี้นะคะ It is a chair. It is a chair. มันคือเก้าอี้นะคะ Number 5. What is this? มันก็คือช้อนนะคะ แต่ข้อนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองตอบด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้จักคำศัพท์นี้ ให้เด็กๆเปิดกลับไปในแบบฝึกหัดที่เราเคยทำผ่านมานะคะ จะมีคำศัพท์นี้อยู่นะคะข้อต่อมา Fun Time ช่วงเวลาอันแสนสนุกนะคะ เราจะมาเล่นเกมเติมคำลงในตารางให้ถูกต้องนะคะ ในแบบฝึกหัด Exercise ที่ 32 จะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ มันจะมีทั้งหมด 5 คำนะคะคำแรกก็คือคำว่า bench นะคะ B E N C H bench นะคะ ซึ่งเขาเติมมาให้เด็กๆแล้วนะคะมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็คำว่า table table แปลว่าโต๊ะ ข้อที่ 3 chair chair แปลว่าเก้าอี้ ข้อที่ 4 ruler ruler แปลว่าไม้บรรทัด ข้อสุดท้าย pencil pencil แปลว่าดินสอ วิธีทำนะคะก็คือให้เด็กๆเติมเอาฝั่งนี้นะคะ เอาทั้ง 4 คำนี้มาเติมลงในตารางให้ถูกต้อง เขานะคะได้ทำการเติมมาให้เด็กๆแล้วก็คือคำว่า bench นะคะก็คือม้านั่งยาวๆนะคะ มาดู table นะคะข้อที่ 2 T A B L นะคะ เด็กๆได้คำนี้แล้วก็ขีดเส้นค่าทิ้งเลยนะคะ ทำไมต้องเป็นคำนี้เพราะว่าตัว e มันเป็นตัวสุดท้ายของคำว่า table นะคะเดี๋ยวคุณครูจะลองพาเด็กทำอีกหนึ่งข้อนะคะมาดูข้อนี้ chair อ๋อ C นะคะตัว C อะไรที่ขึ้นต้นด้วย C มาหาดูเลยค่ะข้อนี้นะคะก็คือคำว่า chair นะคะ C H A I R เด็กๆเขียนลงไปนะคะ C H A I R ได้แล้วก็ฆ่าทิ้งได้เลยนะคะ เราได้ตัว R มาแล้วทีนี้ ตัว R เริ่มต้นด้วย ข้อไหนคำศัพท์ไหนที่เริ่มต้นด้วยตัว R ให้เด็กเอามาตอบเลยนะคะ แล้วก็คำสุดท้าย pencil เด็กลองทำเองดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายรูปมาส่งคุณครูในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ ตั้งใจทำนะคะ สู้ๆค่ะ